สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom ท่ารัดเย่ สำหรับคลิปนี้เป็นแรนดอมนะเจ้าค่ะ บทที่หนึ่งกับ topic ความรักและความห่วงใยจากอ้อมกอดแห่งความรักแสนดีถึงมนุษยชาติทุกผู้ทุกนามนะเจ้าค่ะ คลิปนี้เราจัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางส่งความรักและความปรารถนาดีจากองค์พระผู้สร้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึง ทุกสรรพสิ่งที่คอยดูแลปกป้องคุ้มครองเราค่ะ อืม เหมาะสำหรับทุกๆหัวใจที่เชื่อในพลังแห่งจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเชื่อในกฎแห่งการกระทำ ซึ่งเราเปิดเป็นไทม์เลส ถ้าท่านมาเจอคลิปนี้ตอนไหนเมื่อไหร่ ถือว่าเป็นพลังงานของท่านในช่วงนั้นๆได้เลยเจ้าค่ะ ต้องขอออกตัวแรงๆสำหรับคลิปนี้นะเจ้าค่ะ มันเป็นเรื่องของความเชื่อ และช่องเรานั้นอ่านไพ่เน้นในด้านการให้คำแนะนำ สร้างแรงบันดาลใจ ส่งพลังบวก รวมถึงเป็นเพื่อนแก้เหงา ในเวลาที่หัวใจอ่อนแอ หาทางออก หาทางเยียวยาหัวใจตัวเอง รอความชัดเจน รอวันแห่งความสุขสมหวังที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานรวมค่ะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะเจ้าค่ะ ไม่ว่าผลของไพ่จะออกมาแนวโน้มแบบไหนอย่างไร ขอให้รับชมรับฟังเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ถ้าคำแนะนำใดโดนจิต โดนใจ โดนจริตตรงใจ ก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เราจะยินดีเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะ ถ้าคำพูดของเราขัดอก ขัดใจ สร้างความขุ่นเคืองในใจ ต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ ว่าแล้วเราจะมาตีความกันเลยว่าคลื่นพลังหยั่งรู้แสนดีของเรานั้นเป็นสื่อกลางส่งพลังแห่งความรักและความห่วงใยอะไรบ้างจากอ้อมกอดแห่งรักแท้แสนดีมาให้กับมนุษยชาติกันบ้าง อืมนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะเจ้าค่ะ อ่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะอืมก็ ขอ อธิบายนิดนึงนะคะว่า อืมมันเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วเป็นการส่งพลังงานบวกของเราโดยเฉพาะนะเจ้าค่ะ อืม กับพลังงานไพ่ที่เห็นนะคะก็คือ intention ก็คือตัวที่เราใช้เป็นตัวแทนของคำว่าองค์พระผู้สร้างค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะที่ไพ่ให้มาก็หมายก็มีคำว่า rebirth ค่ะก็คือขบวนการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะอืมกลไกของธรรมชาตินั้นมีขบวนการของการ rebirth นะทุกอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องเริ่มต้นตั้งแต่ระดับบุคคลนะ ระบบบุคคลแล้วก็เติบโตขยายวงกว้างออกไปจนถึงระดับจักรวาลนะมี miracle ค่ะนะมหัศจรรย์ปาฏิหาริย์นั้น นะอยู่ล้อมรอบอยู่ข้างกายเราค่ะขอให้เรามีความเชื่อนะ อ่า อ้อมกอดแสนดีบอกเรา ต้องการจะบอกเราว่าเชื่อนะให้ศรัทธาในพลังแห่งปาฏิหาริย์ขบวนการแห่งการ rebirth ที่เกิดขึ้นนั้น เพื่อเป็นกลไกของธรรมชาติเพื่อจะเป็นการ นะฮะ สร้างความสุขอย่างมั่นคงถาวรให้กับเราขอให้เรายึดมั่นนะเชื่อในศักยภาพของตัวเองแล้วก็ทุกอย่างนั้นมันมี Divine Order เป็นตัวกำหนดด้วยมันมีกระบวนการของการ rebirth จบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ที่ดีกว่านะซึ่งนั่นคือการจัดสรร เป็น gift จากองค์พระผู้สร้างจากกลไกของธรรมชาติจากกลไกของจักรวาลขอให้เรามีความหวังอยู่เสมอค่ะนะให้เรามีความหวังอยู่เสมอมีความหวังในความสุขอยู่เสมอนะฮะ แล้วก็ เรานั้นนะฮะมีพรนะฮะอัน infinity ค่ะนะฮะ มีพรอัน infinity อยู่ล้อมรอบตัวเราขอให้เราเชื่อนะ องค์พระผู้สร้าง อ้อมกอด แห่งรักแท้แสนดีต้องการจะบอกเราว่านะฮะ พรนั้นมีแบบ infinity ท่านประทานพรให้กับพวกเราแบบ infinity ขอให้เราอยู่อย่างมีหวังอยู่อย่างมีความสุขค่ะนะให้เชื่อนะคะใน จิตภายในของเราค่ะนะเชื่อใน จิตภายในของเรานะคะเมื่อเรานะคะอยู่ สามารถพัฒนาตัวเองพบกับความสำเร็จนะได้รับกีฟอันมากมายมหาศาลนะฮะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากอ้อมกอดของความรักที่แท้จริง ประสบความสำเร็จแล้ว เรามีหน้าที่ที่จะส่งต่อค่ะนะฮะเรามีหน้าที่ที่จะขยายความยิ่งใหญ่ ขยายพรอันนะฮะ อ่า Infinity Blessing เนี้ยขยายความสุขความความหวังนะฮะไปสู่ผู้คนมากมายทั่วโลกนะฮะขอให้ศรัทธานะฮะในพลังแห่ง Miracle ค่ะนะมหัศจรรย์นั้นอยู่รอบอยู่ล้อมรอบตัวเราพร้อมจะ support นะเจ้าหญิงน้อยแสนดี เจ้าชายน้อยแสนดีนะขอให้เรานั้นออกแบบชีวิตของเราเองได้ เราสามารถ create เราสามารถออกแบบชีวิตของเราได้เอง เรามีศักยภาพมากมาย มีความชาญฉลาดนะที่จะสรรสร้างความอุดมสมบูรณ์ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ complete ด้วยหัวใจของเราเองค่ะ ด้วยหัวใจของเราเองนั้นสามารถสรรสร้างความอุดมสมบูรณ์นะฮะความสำเร็จด้วยหัวใจของเราเองนะพระผู้สร้างอ้อมกอดแสนดีปรารถนาจะบอกเราแบบนี้ ปรารถนาจะส่งต่อให้เรามีความเชื่อมั่นนะในศักยภาพของตัวเอง เชื่อมั่นศรัทธาในพลังแห่งปาฏิหาริย์ที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา อะไรที่มันต้องจบลงไปนะคะขอให้รู้ว่านั่นคือขบวนการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะต้องการจะส่งของขวัญให้กับเราบางอย่าง มันต้องจบก่อนเพื่อที่จะเริ่มใหม่นะมันต้องจบก่อน การทำงานของธรรมชาติมันมีทั้งฝ่าย มันมีทั้งฝ่ายความดี และฝ่ายความไม่ดี มันมีสองสีที่ต้องมีการแข่งขันกัน มีเงื่อนไขในการที่จะกระทำในแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นทุกอย่างบางอย่างมันต้องผ่านกระบวนการของการเจ็บ ต้องผ่านกระบวนการของการสูญเสีย ต้องผ่านกระบวนการของการทดสอบ เพราะฉะนั้นขอให้มีความเชื่อไว้ เชื่อในพลังแห่งศรัทธา เชื่อในหัวใจของตัวเอง เชื่อในศักยภาพของตัวเอง ไว้วางใจการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วพรแบบ infinity นะฮะ อยู่ตรงนี้ ให้มีความหวังอยู่เสมอนะ ให้มีความหวังในความสุขอยู่เสมอนะ เชื่อนะฮะ ในจิตภายในของเรานะฮะ ออกแบบชีวิตของเราเอง เรามีความพร้อม มีสติปัญญา มีความชาญฉลาดนะ อยู่ในตัวของเราเอง ฝึกฝนแล้วดึงศักยภาพนั้นออกมา ฝึกฝนแล้วดึงศักยภาพแห่งจิตอันเป็นอัจฉริยะ ดวงจิตอัจฉริยะในตัวเรานั้น ฝึกฝนแล้วดึงออกมานะ ให้เราฟังเสียง นะกระซิบจากภายในของเราเอง ฟังเสียงภายในจากเราเองเมื่อเราฝึกฝนตัวเองดึงสภาพที่แท้ออกมาเราจะตื่นรู้นะเราจะเข้าใจกฎแห่งความเป็นจริงทั้งหมดเราจะเข้าใจความเป็นจริงกลไกของความเป็นจริงของธรรมชาตินั้นได้อย่างถ่องแท้ด้วยตัวของเราเองฝึกฝนมันฝึกฝนเพื่อเราจะได้ตื่นรู้เพื่อเราจะได้เข้าใจถึงกลไกนะของความเป็นจริงของการหมุนไปของโลกใบนี้นะ You are the universe นะคุณคือจักรวาลจักรวาลแห่งความอุดมสมบูรณ์นะจักรวาลแห่งความสำเร็จจักรวาลที่คุณจะได้ของขวัญอันล้ำค่านะจากทุกสรรพสิ่งที่คุณปรารถนาขอให้ฝึกฝนตัวเองนะอันนี้คือเป็นคำพูดจากจาก Oracle ที่เป็นสื่อกลางมาจากองค์พระผู้สร้างมาถึงพวกเราทุกคนทีนี้เราจะมาดูประกอบนะฮะกับทารอตซึ่งจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งที่เป็นการสื่อสารออกมานะฮะก็คือพระผู้สร้างนะอ้อมกอดแสนดีบอกว่าพ่อพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราเลยเฝ้ามองด้วยความห่วงหวงว่าอู้เฝ้ามองด้วยความห่วงหวงลูกน้อยสุดที่รักของพ่อโอ้แม่เจ้าบีบเหลือเกินขอให้ขยันฝึกฝนเพื่อหาแสงสว่างแห่งความเป็นจริงนั้นให้พบหาแสงสว่างหาศักยภาพในตัวเองให้เจอฟังเสียงภายในของเราเสียงภายในของเรานั้นจะนำพาเราให้พบกับความสำเร็จในทุกด้านขยันหมั่นเพียรฝึกฝนแล้วมีความหวังอยู่เสมอโอ้แม่เจ้ากลายเป็นคนอ่านไพ่ขี้แยไปแล้วพ่อจ๋าเนาะแต่หนูรู้แหละว่าพ่อต้องการส่งพลังงานปกติหนูก็ไม่ลองหรอก <laughs> ดูสิอารมณ์เขานะถ้าพ่อสื่อแล้วต้องเป็นอย่างนี้แหละนะให้มีความหวังอยู่เสมอแสงแห่งความสุขนะบ้านแห่งความสุขหนูสามารถครีเอทได้ตามใจ แต่การจะ create ได้อย่างสวยสดงดงาม มันต้องผ่านกระบวนการของการฝึกฝน ศักยภาพภายในของเราออกมานะ เข้าใจตื่นรู้นะ ได้ยินเสียงภายในที่มันคือเสียงแห่งดวงจิตอันศักดิ์สิทธิ์ ดวงจิตแห่งพร อันนี้ฝึกฝนหน่อยนะ นะ แล้ววันแห่งความสุขที่พ่อปรารถนาที่จะเห็น พวกเราอยู่อย่างมีความสุข สำเร็จในทุกด้าน ขอให้มีความหวังอยู่เสมอค่ะ มันเป็นความหมายเดียวกันนะ ขอให้มีความหวังอยู่เสมอ โอ้แม่เจ้า พลังงานนะ พลังงานของพ่อ ใบเนี้ย ถ้าเราอ่านอารมณ์ของเรื่องความรักเนาะ ก็ประมาณหนึ่ง แต่พออารมณ์อ่านอารมณ์ของพ่อนี่แบบบีบมากเลยดูแลห่วงหวง ไม่เคยห่างหายไปไหน ยิ่งกว่าจงอางหวงไข่ นี่คือน้ำพระทัยของพระผู้สร้างนะคะ ในสายตาของพระองค์ เราคือเด็กน้อย ผู้ใส่ซื่อบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้น บททดสอบที่เจอ พ่อไม่อยากทำหรอกนะ แต่โลกใบนี้ มันมีสองฝ่าย ที่เราต้องผ่านบททดสอบนั้นไปให้ได้ เพราะฉะนั้น ขอให้ฟังเสียงภายในของเรา เสียงภายในนั้นรู้ทุกอย่าง เสียงภายในนั้นเข้าใจทุกอย่าง แต่การที่เราจะเข้าใจเสียงภายในนั้นได้ มันต้องเกิดจากการฝึกฝนดวงจิต การเพียรปฏิบัติ การนั่งสมาธิ เราถึงจะสามารถ เข้าไปถึงแก่นแท้ของดวงจิตแห่งพร โอ้แม่เจ้า เราถึงจะเข้าใจและตื่นรู้ถึงกฎแห่งความเป็นจริง ที่ตอนนี้ องค์พระผู้สร้างพ่อของเรา ปรารถนาที่จะให้มนุษยชาติทุกผู้ทุกนามเข้าใจถึงความเป็นจริง อันยิ่งใหญ่งดงามนี้ เหลือเกิน ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะได้รู้ โอ้ยแม่เจ้า พ่อเอาไปส่งให้คนฟังทุกคนนะพ่อ ถ้าหนูร้องคนเดียวนี่ไม่ได้นะ <laughs> ร้องเป็นเพื่อนด้วยนะเจ้าค่ะ เอฟ ซี แสนดีของเราทุกคน ร้องเป็นเพื่อนด้วยนะ เจ้าหญิงน้อย เจ้าชายน้อยแสนดีทุกๆคน หวังว่าคลิปนี้ เสียงนี้ จะสามารถสะกิดดวงจิตแห่งพร สะกิดดวงจิตอัจฉริยะในตัวตนของ เอฟ ซี แสนดีของเราทุกๆคน ได้ไม่มากก็น้อย แล้วก็ลุกขึ้นมาฝึกฝนตัวเองนะเจ้าค่ะ เราจะได้กิฟต์ค่ะ เราจะได้พรแบบ infinity เราจะสามารถออกแบบชีวิตของเราได้ตามใจชอบ ขอให้ฟังเสียงภายในของเรา เสียงภายในของเราจะกระซิบบอกเราอยู่เสมอ เมื่อท่านมาเจอคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนเมื่อไหร่ ขอให้รู้ไว้ว่า เสียงภายในของคุณนั้น ร่ำร้องหา อ้อมกอดแห่งความรักนี้ เหลือเกิน แล้วอ้อมกอดนี้ ก็หวงแหน และห่วงใยพวกเราเหลือเกิน โอ้โอ้ขอให้อดทน ฝึกฝนหน่อยนะ เจ้าหญิงน้อย เจ้าชายน้อยแสนดี ขอให้อดทนหน่อยนะ ขอให้มีความหวังอยู่เสมอ แล้วความสุข ความสำเร็จ จะอยู่แค่เอื้อม ขอให้เรายึดมั่นในพลังแห่งศรัทธาของเรานะ ถ้ามาเจอคลิปนี้ ขอหัวใจนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธา พลังแห่งความเชื่อ ขอให้ดวงจิตแห่งพรในตัวตนของเรานั้น เปล่งประกายแห่งความงามออกมา ดึงดูดแต่สิ่งดีงาม ดึงดูดแต่พรอัน infinity ออกแบบชีวิตของเรา นะ ได้อย่างงดงาม มีความหวังอยู่ในความสุขเสมอ นะ ฟังเสียงหัวใจของเรา นะ เออ energy เปลี่ยน นะ ขอให้พวกเราทุกคน มากล้นพบเจอกับของขวัญอันมากมายมหาศาลจากองค์พระผู้สร้าง ให้ชีวิตของเรานั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังปรารถนาสิ่งใด ให้มันสำเร็จลุล่วงแบบง่ายๆ สบายๆ ดุจปาฏิหาริย์ดังสวรรค์บันดาลเสกสร้างเนรมิตในทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งชีวิตการงาน การเงิน ความรัก นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ตราบจนชั่วนิจนิรันดร์นะ ออกแบบชีวิต สรรสร้างชีวิตของเราอย่างมีความสุข แล้วเราจะประสบความสำเร็จในทุกด้าน การหกล้ม บททดสอบมีขึ้นมาเพื่อจะให้เราฉลาดขึ้น เพื่อจะมีให้เราเข้มแข็งขึ้น บททดสอบที่มีขึ้นมาเพื่อจะทำให้เราตื่นรู้ บททดสอบที่มีขึ้นมานั้น เพื่อจะทำให้เราเข้าใจถึงความเป็นจริงแก่นแท้จริงๆ ในตัวตนของเราเอง แก่นแท้จริงๆ ในกลไกของการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขอให้เชื่อไว้ ศรัทธาไว้ เมื่อเรามีความเชื่อ มีความศรัทธา แล้วประสบความสำเร็จ success ในชีวิตของเราแล้ว เจ้าหญิงน้อยแสนดี เจ้าชายน้อยแสนดี ขอให้เรานั้นส่งต่อพรอัน infinity นี้ ส่งต่อความสุขอันมากมายมหาศาลนี้ ส่งต่อของขวัญนี้ ไปสู่ผู้คนรอบข้าง ขยายวงกว้างออกไปจนถึงมนุษยชาติทุกผู้ทุกนามด้วยนะ เพราะคุณคือ you are the universe คุณคือจักรวาลแห่งความสำเร็จ คุณคือจักรวาลแห่งความอุดมสมบูรณ์ คุณคือจักรวาลแห่งแสงสว่างแห่งชีวิต คุณคือจักรวาลแห่งปาฏิหาริย์แห่งชีวิต คุณคือจักรวาลแห่งความหวังและความสุข แบบชั่วนิจนิรันดร์นะ ขอให้รับพลังงานนี้ รับอ้อมกอดแห่งความรักนี้ ไว้ด้วยหัวใจแห่งความปิติสุขขอบคุณค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราต้องการจะส่งพลังงาน สื่อสารเป็นสื่อกลางจากอ้อมกอดแห่งความรักที่แท้จริง ไปสู่หัวใจของพวกเราทุกๆคนนะคะ ถ้าท่านใดประสาทสัมผัสของท่าน ทุกอนูรูขุมขนนั้นมันลุกสู้ หัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความปิติสุขที่ได้ยินที่ได้พบเจอคลิปนี้บอกได้เลยค่ะ ว่าอนาคตแห่งความสำเร็จ อนาคตของความอุดมสมบูรณ์ของคุณนั้นอยู่แค่เอื้อม ความสุขความปรารถนาความหวังใดๆที่คุณปรารถนานะ มันจะ complete ในอนาคตอันใกล้นี้ ขอให้ตอบรับ คลิปนี้ตอบรับพลังงานแห่งความรักความห่วงใยนี้ นะด้วยหัวใจแห่งความปิติสุขขอบคุณและบอกว่า yes ใช่เลย เพราะหนูคือลูกสาวแสนดีสุดที่รักยอดดวงใจที่พ่อภูมิใจเป็นที่สุด เพราะฉันคือโคลนนิ่งที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้า เพราะฉันคือดวงจิตแห่งพร เพราะฉันคือ ดวงจิตอัจฉริยะแสนดีเพราะฉันคือจักรวาลแห่งความอุดมสมบูรณ์อะไรก็ได้ค่ะ ที่มันพูดไปแล้วมันคือสิ่งที่ทำให้เราประสบกับความสุขความสำเร็จวันนี้อดทนฝึกฝนนิดนึง กับบททดสอบที่เข้ามานะขอให้ ต้อนรับนะอย่างมีสติกับบททดสอบที่เราได้เจอ อย่าแกว่งนะอย่าขาดศรัทธา เชื่อในพลังแห่งปาฏิหาริย์แล้วความสุข นะฮะ Infinity Blessing อยู่กับคุณแน่นอนค่ะ Complete ในทุกๆด้านแน่นอนค่ะเจ้าหญิงน้อยแสนดีเจ้าชายน้อยผู้เลอค่า สุดที่รัก ของพ่อนะอืม ก็ขอนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการส่งพลังงานบวกล้วนๆเลยนะเจ้าค่ะ ให้กับ เอฟ ซี แสนดีของเราทุกคนให้กับอ่าท่านใดก็ดีที่แวะมาเจอคลิปนี้แล้วหัวใจมันเต็มปริ่มไปด้วยความสุข นะฮะรู้สึกว่าสัมผัสถึงพลังงานขององค์พระผู้สร้าง สัมผัสถึงพลังงานของอ้อมกอด แห่งรักแท้แสนดีนี้ด้วย จิตภายในของเราด้วยจิตใต้สำนึกของเราด้วยร่างกายทุกอนูรูขุมขนของเรานั้นขอให้ตอบรับคลิปนี้ด้วยความปิติสุขขอบคุณนะเจ้าค่ะ อ่าเราขอเป็นสื่อกลางนะฮะ ส่งผ่านความปรารถนาดีร่วมกับนะคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเรา จากอ้อมกอด แห่งรักแท้แสนดีไปสู่ทุกๆหัวใจด้วยความปรารถนาดีอย่างมากมาย นะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะเจ้าค่ะว่า ดวงจิต ภายในของเรานั้นจะตอบรับคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีนี้ อ่ะตอบรับอ้อมกอดแห่งแห่งรัก แท้แสนดีนี้กันทุกผู้ทุกนามนะเจ้าค่ะแล้ว วันแห่งความสุขสมหวังของเรานะวันแห่งความสำเร็จของเราจะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ อ้อมกอดของพ่อนั้นห่วงห่วงเราเหลือเกินนะเจ้าค่ะอืมท่านคอยดูแลเราทุกวันนั่นแหละค่ะนะขอให้เรารับไว้นะเจ้าค่ะเออขอบคุณสำหรับการรับชมนะเจ้าค่ะ ทุกๆอ่าการติดตามทุกๆอ่าหนึ่ง Subscribe หนึ่งไลค์ นะรวมถึงหนึ่งการแชร์นะเจ้าค่ะและคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะของ เอฟ ซี น่ารักของเราทุกๆท่านขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจจริงๆเจ้าค่ะแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปประวัติศาสตร์ที่จะกระตุ้นดวงจิต อัจฉริยะดวงจิตแห่งพรในตัวตนของพวกเราทุกๆคนให้ลุกสู้ขึ้นมา รับนะ gift อัน มากมายมหาศาลรับพรอัน infinity ของเรารับความสำเร็จ นะรับความสมบูรณ์แบบในชีวิตของเราความสมบูรณ์นี้กันทุกผู้ทุกนามนะเจ้าค่ะขอบคุณจริงๆเจ้าค่ะสวัสดีเจ้าค่ะ